อยากเล่นกับผู้เล่นในทีม
อยากเล่นผู้เล่นในทีม Daytrade ตั้งแต่แรกแล้ว
มาถึงตอนนี้ผมมีโอกาสที่จะได้เล่นกับทีม Daytrade ทุกคนให้โอกาสผมชวนผมกลับมาเข้าร่วมทีม แล้วผมมีความรู้สึกว่าเราจะประสบความสำเร็จ
心は心配するよもっともっとそうそんなんじゃやだねそんなんじゃまだ私のこと見ててねずっとずっと
เนี่ยแค่ไอ้ที่แบบมอสมันเก่งยังวะ เดี๋ยว
ซื้อปลาชาร์จมาจากไทยเสียบปลั๊กที่นี่ไม่ได้ใช่เหรอ แปลว่ามึงไม่ได้เตรียมเรื่องปลั๊กไปดิ อันนี้ปิดหมดเหลี่ยมกันน่าดู ผมไม่ได้เหลี่ยมผมก็ปกติ แต่แจนมันเลือกรับดาวไงเมื่อกี้มันมีสิทธิ์เลือกนะว่าจะไม่เอาดาวหรือว่าจะให้ผมถือกระเป๋า เลือกดาวไง ดีใจเลยเสียงดีใจเลย
พี่ผม
เอาไอโมเดี๋ยวนะไอโมแล้วไหน250ดาวกูอะมึงไปช่องไอแจช่องเดียวเหรอเดี๋ยวสรุปที่กูไม่ได้ดาวดิถ้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์
User joined your channel.
นี่มึงบิดกูแล้วเนี่ย
ฮาวนี่ฮาว
เฮ้ย
อะไร
พูดดีนะพูดดีนะ ไงอะไรนะพี่ว่าไงนะ
เอ้าบีน้องรักเหรอโหดูว่าปื้มนอด้า
ครับครับผมพี่ชายครับ
สวัสดีครับผมชนชนกชายเกษมครับ
เป็นนะพี่จ่าว่าไงวะพี่
ชื่อในเกม
ชื่อซูโม่นะครับชื่อในเกม
ชื่อ belmont มาจาก
ชื่อ belmont มาจากการ์ตูน
อะไรแจนอะไร อยากหาพระหาพวก
ลึกลับดีแล้วชื่อ
แป๊บนึง
ยาวไหมรูปอ่ะยาวไหมรูป
Microphone muted.
ได้ไหมเนี่ยจะมีใครได้ไหมเนี่ย
พี่โฟไม่เล่น
Activated.
วันนี้ไม่เล่นเหรอพี่
เล่นก็ได้
ที่ผมกลับมา
เขาบอกว่ามันดูแข่งได้ยอดเยอะกว่าเล่นนะ
กับผู้เล่นในทีม
อยากเล่นผู้เล่นทีม Daytrade ตั้งแต่แรกแล้ว
มาถึงตอนนี้ผมมีโอกาสที่จะได้เล่นกับทีม Daytrade ทุกคนให้โอกาสผมชวนผมกลับมาเข้าร่วมทีม แล้วผมมีความรู้สึกว่าเราจะประสบความสำเร็จมากมายด้วยกัน
เยโดมากมายด้วยเยโดมากมายเฮ้ยไอโม และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมเลือก Daytrade นะครับ
เป็นเหตุผลที่ผมเลือก
เฮ้ยเด็กว่างที่ไหนนั่นแน่นั่นแน่น้องแพรวาเด็กว่างที่ไหนนะ นี่น้องแพรวาไปเปิดให้โมดูดิเออให้โมดิ พี่รอเล่นนะ นี่เป็นผลที่ผมเลือก Daytrade เยโด
ในตอนนั้นที่ผม
เฮียมันเฮียขนาดนั้น
วะสัตว์เป็นตัวจริงเพราะว่า
ไอโม มันอะไรขนาดนั้น
อาจจะยังไม่มี ประสบการณ์ในการเล่นหรือว่าความสามารถในการเล่นมากพอที่จะลงเล่นเป็นตัวจริง แต่หลังจากที่ผมได้ลงทำการแข่งขัน เพื่อหาประสบการณ์ให้ตัวเองมากขึ้น
Versace on the floor
จนตอนนี้ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วครับ
เจด้าเจด้า เจด้า
บ้าบ้า
เจด้า
เฮ้ยเรารถไหลเอารถไหลเป็นบังเกอร์เป็นไงนี่เป็นไง 100คิววะ200คิววะแล้วเดินมาเฮ้ย ลาโลกละ
อุ้ย อย่าเด้อเฮ้ยตึงเกินเยอะยิ้มด้วยยิ้มด้วยอย่าเด้ออย่าเด้อยิ้มยิ้ม
คนถือกระเป๋ามาแล้วเว้ยไม่เอาหรอกไอ้บีมันเหลี่ยมเยอะ
ทีมได้ก็คือ
สู่ทีมได้
การยิงที่แม่นยำของผม
อีกดีไหมน่า
การยิงที่แม่นยำเฮ้ยเฮ้ย
และ
เป็นมาหลายใบด้วยฉีกเล่นสักใบนี้ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ทำการแข่งขันกับชาร์เปอร์ ไม่ว่าจะเป็น
วันเดียวไว้โฟกอดทนหน่อยเว้ยใกล้
ที่ผ่านมา
ยอมยอมมันไปก่อนเว้ย
เมื่อเอามารวมกับ Daytrade ในตอนนี้แล้วผมคิดว่าเราจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นได้ครับ
เยเดอร์เยเดอร์ เฮ้ยสร้างทีมที่แข็งแกร่งได้ขึ้นได้นะครับผม
สุดยอด อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่
เนี่ยคอนโดเลยโคตรเท่เลยอ่ะโคตรเท่เลยอ่ะคำพูดไม่อย่างตึงเลยว่ะ มันไม่รู้หรอกผมนินทามันอยู่ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก เดอร์ผมคิดว่าผมจะสร้างทีมที่แข็งแกร่งขึ้นได้นะครับ เฮียดา
ผู้เล่นในทีม Daytrade
นี่ผู้เล่นทีม Daytrade เยเดอร์
หลายคนมีประสบการณ์มาก
ประสบการณ์มาก
เช่นพี่ปู่
เช่นพี่ปู่
พี่ปู่เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดในทีม และมีความสามารถในการเล่นที่ดีมาก และผมหวังว่าพี่ปู่จะอยู่กับทีมต่อไป เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเขาทำได้ดีแค่ไหนในเกมนี้ครับ
เยเดอร์ในเกมนี้คือเกมอะไรวะ ฮะ เยเดอร์
บอลกับพี่ไฟท์
บอลกับพี่ไฟทั้งสองคน
ทั้งสองคนเป็นผู้เล่นที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน
ที่ชัดเจน
มีความตั้งใจในการแข่งขัน และมีความสามารถในการเล่นที่สูงมาก และผมดีใจมาก ๆ ที่พวกเขาเลือกผมกลับมาเข้าร่วมทีมอีกครั้งครับ เป้าหมายของผมคือ
เอาแล้ว vanotica ย้ายไปไหนคนดู vanotica ย้ายไปไหน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
การเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งแล้วก็เป็นแชมป์ประเทศ
เจน่าเป็นแชมป์ประเทศด้วย เอาจริงอ่ะตอนมันคุยกับผมอ่ะมันโทรมาผมเฮ้ยพี่เขาให้สคริปต์มาแบบเนี้ยเป็นแชมป์ประเทศอ่ะ ตอนแรกผมจะพูดว่าแชมป์โลก แต่ผมอ่ะไปบอกมันว่าเฮ้ย ไอโม่มึงพูดแค่แชมป์ประเทศพอน้อง แต่ถ้ามุดมึงไปพูดว่าแชมป์โลกอ่ะมันจะหยามที่มึงกันไป ตอนแรกมันจะพูดเลยว่าแล้วเป้าหมายของผมก็คือแชมป์โลกครับ ผมจะแชมป์โลกปีหน้าครับผม เชี่ย เฮ้ย
หรือว่า
ว่าไปแล้วผม
ของเอเชียแปซิฟิก
เอเชียแปซิฟิก
เพื่อที่จะเข้าไปชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งครับ
เยด
เห็นว่าลาย move สวยเลยมาด้วยเลย
ของจริงปะ
และกำลังเข้าข้อด้วยกำลังเข้าข้อด้วยหายหนึ่งเป็นแม็กโดนัทเป็นแม็กโดนัทและอีกหนึ่ง belmont อีกหนึ่งเป็นซิกแซกครับผมโอ้โหล่วงไม่พักแบบนี้เหลือคนเดียว AG
ทูเคซี่เรียบร้อย
โหดโหดจัดเลยอ่ะ
ฝากติดตามเชียร์ Daytrade ด้วยนะครับ ผมจะทำผลงานออกมาให้ดี
ที่สุด
และจะทำออกมาให้ดีที่สุด เพื่อทีมนี้ และหวังว่าทุกคนจะเข้ามาสนับสนุนพวกเราไปตลอดนะครับ
เยเดอร์
ขอบคุณครับ
ครับเยเดอร์โคตรเท่เยเดอร์ มันทำหน้าเหมือนจะต่อยผมเลยวะคุณดู
ไอ้เหี้ยดีๆพี่โบ๊ค
ไอ้ปื้ม
ทำไมเมื่อกี้เสียงเหมือนไอ้
ปื้มก็เหี้ยแล้วไอ้บีน
เมื่อกี้เสียงมึงเหมือนไอ้ปื้มมาก
ไอ้เจ
เสียงผมหล่อขึ้นไหมครับ
ไม่อะเสียงมึง
มึงเปลี่ยนไมค์อ๋อกูรู้แล้ว
ปื้มเลย
มึงเปลี่ยนหูฟังใช่ไหม
ใช่
มึงไปใช้ไมค์จีโปเมื่อกี้
ผมก็นึกว่าเสียงตัวเองหล่ออุตส่าห์แอคตั้งนาน
เกือบด่าแล้วไอ้สัตว์
ผมอุตส่าห์แอคตั้งนานเสียงไม่หล่อเลยเหรอ
เจเล่นมาครับพี่ชาย
ไม่
อันนี้เวลาครบแล้วโอ้โหเล่นเกาหลีเวลาครบทำไมก็ได้นี่
เกาหลีครับ
ยาไปเจนจีเขา
เดี๋ยวนะต้องไปโหลดแอปก่อน
เฮ้ยมึงเอาหัวเคเอสไปกี่หัว
พอไป25
หัวเลยนะ
ใช่เหรอ25เลยเหรอ
25กล่องอะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงเอาดี
อ้าว
ผมเอาไป12
ได้เหรอ
ผมว่าน้ำยาไป6 ขวดเองเดี๋ยวไปซื้อนั่น
พี่เอาไป4 ขวดเคสพี่เอาไป5 หัวเอง
พี่ฟอนแล้วพี่ซีใส่กระเป๋า
ซื้อต่อแล้วกันนะเดี๋ยวซื้อต่อสักหัวแจนแล้วกัน
โป๊กพี่เอาไปอยู่อะไร